สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูบีก็มีพี่นักเรียนมาช่วยสอนด้วย เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหงฟ้านะคะ
วันนี้นะคะ พี่หงจะมาพาน้องๆเรียนเรื่องอะไรเอ่ย
อ๋อ จะมาพาน้องๆ อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดสัตว์กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เย้
Dog สุนัข Dog สุนัข Cat แมว Cat แมว Pig หมู Pig หมู Tiger เสือ Tiger เสือ Cow วัว Cow วัว
เป็นไงบ้างคะน้องๆ สนุกกันไหมคะ
ถ้าเด็กๆสนุกกันแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวน ท่องคำศัพท์หมวดสัตว์ที่พี่หงฟ้าพาเด็กๆท่องด้วยสำหรับวันนี้ครูบีแล้วก็พี่
หงฟ้า
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย